ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย การเริ่มเรื่องในตอนที่เข้าเรื่องหนังสือตอนที่แล้ว รู้สึกว่าไม่ค่อยจะมันเลยนะ คุยกันไม่ค่อยจะมันนักเพราะเป็นสารบาน ด้วยความจริงหนังสือเรื่องนี้เขียนเองแต่ไม่ได้อ่าน พอมาอ่านเขาแล้วก็ชักงงๆเหมือนกันว่าเขียนอะไรไปบ้าง แต่ก็ขอยืนยันว่าเรื่องที่เขียนเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ตอนนี้ก็มาคุยกันตอนตายครั้งที่หนึ่ง การตายครั้งที่หนึ่งนี้ว่ากันตามหนังสือนะตอนนั้นกำลังป่วยมาก ป่วยมากนี่เขียนอะไรไว้มันก็ไม่ทราบ ถ้าจะถามว่าเอาเรื่องตายย้อนเข้ามาไล่เล่าทำไม เพราะว่าเวลานี้มันใกล้จะตายครั้งที่ห้าเข้ามาแล้ว เวลานี้ในกำลังสร้างที่เก็บศพ สร้างกุดังสำหรับเก็บศพ สร้างเครื่องตั้งศพ สร้างเตาสำหรับเผาศพ สร้างที่สำหรับพระสวดศพ เตรียมตาย ไอ้การเตรียมตายนี่ไม่ใช่หมายว่าไปนั่งรอชาวบ้านโอนะ เดี๋ยวใครรู้ก็หลวงพ่อเจ้าค่ะหลวงพ่อขอรับ ขอได้โปรดอย่าเพิ่งตายเลยผมจะถวายนั่นผมจะถวายนี่ ผมจะยอมปฏิบัติทุกอย่างที่หลวงพ่อต้องการ มันไม่มีประโยชน์ จงดูว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นอัจฉริยมนุษย์ ทรงประเสริฐกว่ามนุษย์เทวดาหรือพรหมทั้งหมดขันธ์ห้าของพระองค์ก็ตาย ในเรื่องการตายนี่จะมายับยั้งกันมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร การที่จะยับยั้งคนอื่นไม่ให้ตายเนี่ยขออภัยเถอะ ท่านยับยั้งตัวของท่านเองได้หรือเปล่าว่าไม่ให้ตาย ทุกคนที่ไม่ต้องการตายอยากจะทราบว่าการเกิดของท่านน่ะท่านต้องการให้มันแก่หรือเปล่า หรือว่าท่านต้องการให้มันป่วยหรือเปล่า ท่านไม่มีใครต้องการ ไม่ต้องการแล้วทำไมจึงปล่อยให้มันแก่ล่ะ แล้วทำไมจึงปล่อยให้มันป่วย ถ้ามันแก่ได้มันป่วยได้มันก็ตายได้คำว่าแก่เนี่ยไม่ต้องอายุมาก เกิดมาได้วันก็แก่ไปวันเกิดมา2 วันก็แก่2 วันเกิดมา10 เดือนก็แก่10 เดือนเกิดมา1 ปีก็แก่ไป1 ปี ร่างกายมันไม่คงที่มันเคลื่อนไปเรื่อยๆมันจะตายก็ช่างมันไปเลยล่ะ อย่าไปห่วงอะไรกับความตายความจริงคนทุกคนเราเกิดมานี้ไม่มีใครกลัวตาย ที่ไม่กลัวตายในความจริงไม่ใช่ใจไม่กลัวกายมันไม่กลัวตาย เพราะกายมันเดินเข้าไปหาความตายทุกลมหายใจเข้าออกรู้ก็บ้างหรือเปล่า รู้ก็รู้ไม่รู้ก็แล้วไป มาเล่ากันถึงเรื่องถึงการตายตามหนังสือดีกว่า ว่าการตายครั้งที่หนึ่งนี่ เขียนไว้ว่าตายเมื่อเป็นเด็กอายุ12ปี เคยบอกกับใครๆไว้ว่าอายุ17ปีก่อนมาในตอนก่อนนะไม่จริง นั่นเป็นเรื่องของคนที่จำประวัติตัวเองไม่ได้ดูที่ไม่ล่ะ แต่ประวัติของตัวเองนี่ยังจำไม่ค่อยจะได้จำไม่แม่น ถ้าเวลาตายไปแล้วคนอื่นเขียนประวัติเขาจะไปจำแม่นหรือ นี่เรื่องนี้มันเป็นจริงๆเป็นว่าเมื่อเขียนนี้ท่านแม่ที่ตายไปแล้วท่านมาบอกให้ทราบ ว่าการตายครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่อายุ17มันตายเมื่ออายุ12ปีดูที่ไม่ละ นี่ตัวเองยังจำไม่ได้เลย เมื่อท่านแม่ท่านมาบอกอย่างนั้นก็นึกทบทวนไปทบทวนมาบอกเออจริงนะ เราตายเมื่ออายุ12ปีตอนนั้นเรากำลังเรียนหนังสือต๊อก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 อยู่นะ ดูเหมือนว่าจะเป็นมัธยมปีที่2ยังวิ่งจูจูอยู่นะอะไรจูก็ไม่ทราบ เป็นว่าตายเมื่ออายุ12ท่านบอกอย่างนั้นโรคที่ทำให้ตายก็คืออหิวาตกโรค คำว่าอหิวาตกโรคนี่เขาแปลว่าโรคที่มีลมพิษเหมือนพิษงูตามศัพท์ และอหิวาตกโรคในเวลานี้หมอชั้นผู้ใหญ่ก็ยังแจ้ง เพราะว่ายาที่จะรักษาโรคนี้โดยตรงเนี่ยมันไม่มี ถ้าจะถามว่าโรคนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็ต้องตอบว่าโรคนี้มันเกิดขึ้นด้วยอำนาจของผี เอาละพ่อเทวดาที่ผีไม่มีเทวดาไม่มีก็โจมตีต่อไปเชิญที่พระคุณ เชิญ แกไปดูพ่อดูแม่แกที่ตายไปแล้วที่มันเป็นผีหรือเปล่า ในแกว่าผีไม่มีเทวดาไม่มีคัดค้านคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนี้เขาเรียกกันว่าเดรัจฉี หรือถ้าจะพูดไปทีเขาเรียกว่าสาวกของคุณนาชีวก ไอ้คุณนาชีวกเนี่ยมันตั้งหน้าตั้งตาโกหกชาวบ้าน มันบอกว่าคนที่เกิดมาไม่ต้องทำความดีไม่ต้องทำความชั่วโลกหน้าไม่มีชาติหน้าไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีคนโลกอื่นมาโลกนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดจากโลกนี้ก็อยู่ที่โลกนี้ต่อไปพออายุผ่านไปได้60 84 กัป ก็จะกลายเป็นคนบริสุทธิ์เอง นี่นายคุณาชีวกเขาสอนไว้อย่างนี้ อันนี้ผู้ที่ว่าเทวดาไม่มีผีไม่มีเนี่ย ความจริงพระพุทธเจ้าเป็นองค์ยืนยันว่าเทวดามีผีมีนรกมีเปรตมีอสุรกายมีสัตว์เดรัจฉานมีพรหมมีนิพพานมี แต่ว่าท่านผู้นั้นประกาศตนว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะเห็นชัดว่าเขาเป็นคนหลอกลวงชาวบ้าน ในเมื่อพระพุทธเจ้าว่ามีแต่เขาว่าไม่มี คำว่าสาวกแปลผู้รับฟัง ถ้าหากว่าเธอเป็นสาวกจริงๆก็แสดงว่าเป็นคนหูหนวก <coughs> เพราะอะไรเพราะฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าหูไม่หนวกตาไม่บอดก็ต้องเป็นคนบ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าผีมีเทวดามีแต่ก็แกบอกว่าผีไม่มีเทวดาไม่มี ถ้าคนดีเขาต้องพูดตามเสียงที่พระพุทธเจ้าตรัส คนบ้าเท่านั้นนะมันจะพูดตามชอบใจของมัน เอามาคุยกันต่อไปโรคที่ตายคือตายอหิวาตกโรค จำให้ดีนะ อหิวาตกโรคโรคะที่เขามีอาการเสียดแทง โรคคืออาการเสียดแทงประเภทนี้มันมีพิษคล้ายพิษของงูท่านว่าอย่างนั้น เป็นว่าโรคนี้ท่านแปลตามศัพท์ว่าโรคที่มีลมพิษมันพิษของงูนะหนังสือเขาเขียนไว้เหมือนกันไอ้เราก็ดันแปลซะก่อน ท่านบอกจะกล่าวต่อไปตามหนังสือว่าก่อนตาย ตอนป่วย ก่อนตาย1 วัน ตอนนั้นก็อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลสารีอำเภอบางระมา โปรดจำไว้ด้วยว่าอาตมาเป็นคนในตระกูลของตระกูลสังสุวรรณ ไอ้ตระกูลสังสุวรรณนี่มันแยกออกไปเยอะแยะมันมาก เป็น ใช้นามสกุลว่าสุวรรณหงษ์บ้างสุวรรณวัฒนาบ้าง สุวรรณประเสริฐบ้างอันนี้เป็นสาขาออกมาจากตระกูลสังสุวรรณ นี่กล่าวว่าในตอนบ่าย ตอนบ่ายวันก่อนที่จะตายเนี่ย อ่านตอนนี้ได้ก็บันทึกจำภาพได้นะ บรรดานักเกรงสุราบานทั้งหลาย เขาก็ไปหาห้อยโข่งมา เอาห้อยโข่งมาพล่าเพื่อจะกินกับเหล้า เมื่อเขาทำเสร็จเขาก็ตั้งวงเหล้ากันเข้า เขาก็ตั้งวงเหล้า แล้วก็นั่งตั้งกงกันตามสบาย กินเหล้าบ้างกินด้วยแล้วก็เล่ากันไปด้วยคุยกันไปด้วย แล้วกินกับคือไอ้ห้อยโหงห้อยโข่งพลาดด้วย แต่ว่าความจริง อาตมาเองนะไม่ได้กินกับเขา กินเหล้าไม่เป็น ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงเวลานี้ กินเหล้าไปหนึ่งกงครึ่ง เฮ้ยตอนนั้นการฉลองรัฐธรรมนูญ เดินเที่ยวมันหนาวจัดตอนดึกเพื่อนเขาบอกกินเหล้ามันอุ่น เขากินเข้าไปกงแรกมันบาดคอเกือบตาย เพื่อนก็ส่งมาให้อีกเลยเอาอีกครึ่งกง แล้วก็วางแก้วแล้วก็บอกเขาบอกนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแกก็ฉันไม่ต้องชวนกินเหล้าต่อไป ฉันไม่เห็นว่าอร่อยตรงไหนนี่ เนี่ยกินแล้วมันไม่อร่อยเสียสตางค์แกกินกันทำไม แกอยากจะกินก็กินฉันไม่กินก็แกต่อไปแต่เราก็คบกันได้ไม่เป็นไร เป็นนั้นว่าเล่าเรื่องกันต่อไปว่าแต่ถ้าว่า กิน ว่าแต่ถ้าว่าไม่ได้กินเหล้านะ เป็นว่าเขากินเหล้ากันอาตมาไม่ได้กินเหล้า เราก็นั่งมัมหอยโข่งพร่าที่ อร่อยดี ไอ้เจ้าหอยโข่งพร่านี่เนื้อมันอร่อยมากรู้สึกหวานหวาน ดีกว่าเนื้อกุ้งดีกว่าเนื้อหมูดีกว่าเนื้ออะไรทั้งหมด ฟังว่าดีๆแล้วจะยกขยงไปยกไปเอาไปเลี้ยงหอยโข่งมาฆ่าขายกันนะมันจะบาป ที่ตอนนั้นมันเป็นเด็กว่ารู้ว่าดีแต่ความจริงตอนนี้รู้มันไม่ดีแล้วแต่ขืนกินหอยโข่งมากๆตายแล้วตกนรกมาเป็นเปรตแปรสุรกาย ก่อนที่จะเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างอื่นก็มานั่งเกิดเป็นหอยโข่งเขาฆ่าตามอัตราตัว หมายความว่าถ้าเราฆ่าหอยโข่งตายตัวเราก็ต้องเกิดหอยโข่งเป็นหนึ่งชาติ เขาฆ่าถ้าเราฆ่า100 ตัวต้องเกิดมาเป็นหอยโข่ง100 ครั้ง นี่เป็นเศษกรรม หลังจากนั้นยังต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกหลายประเภท จึงกว่าเราจะมาเกิดเป็นคนอย่าไปกินมันเลยนะ คนที่เขากินเจกินผักนะเขามีกำลัง ดูช้างม้าวัวควายที่มันไม่เคยกิน เนื้อหมูไม่เคยกินเนื้อไก่ ไม่เคยกินของดีๆอย่างที่เราทำแต่มันมีแรงมากกว่าเรา นี่ไอ้โรคอุปาทานประเภทนี้เลิกทิ้งกันซะเถอะว่ากินอย่างนั้นดีกินอย่างนี้ดีมีประโยชน์ ไปดูชาวไร่ชาวนาชาวชนบทที่เขาไม่มีอะไรกินมีปลาร้าหล่น 100% มีน้ำพริกดึงผักสด จากข้างๆที่นั่งเวลาทำงานเสร็จก็มากินโดยเฉยๆจะว่าตามอนามัยก็รู้สึกเขาเกือบจะไม่มีการชำระความสะอาดจากของทั้งหลายเหล่านั้น แต่เขาก็มีร่างกายแข็งแรงก็มีอายุยืนนาน ไม่เหมือนกับเทวดาที่มีความรู้มากๆอันนั้นก็ดีนี่ก็ดีนั่นก็มีโทษนี่ก็ไม่สมควร กินแล้วกินอีกเห็นตายโหงไม่ตามๆกันแล้วมีโรคภัยไข้เจ็บมาก เอามาคุยกันต่อไปว่าเนื้อหอยโข่งมันอร่อยมาก เขาพร่าแบบขี้เมาขี้เมามันก็พร่าแบบเมาเมา กินล่อซะจนอิ่มเต็มอัตราศึก เมื่ออิ่มแล้วก็วิ่งเล่นเด็กนี่อายุ12 ปี มันก็ไม่มีอาการแสดงอะไรว่ามาท้องมันจะเสีย คือเขากินกันหลายคนเขาก็ท้องไม่เสีย แต่เราไม่ได้กินเหล้าเขาเหล้าน่ากลัวมันจะเป็นยาแก้ท้องเสียนะ แต่ได้ว่าขณะนั้นชาวบ้านเขากำลังตายได้อหิวากันเกลื่อนโอ้โหกำลังสำคัญใช่ไหม พระท่านบอกว่าท่านพบคนตายเป็นปกติทุกวัน ด้วยเมื่อโรคอหิวาเกิดขึ้นหมอที่มีกำลังอ่อนกว่าโรค เวลานี้หมอก็ยังสู้โรคอหิวาไม่ได้นะ บรรดาหมอทั้งหลายฟังแล้วก็ทราบไปด้วยว่าท่านเองนะท่านก็ยังไม่สามารถจะหายาจริงๆมาฆ่าโรคอหิวาได้เลย เป็นนั้นว่าโรคก็เลยครองตำแหน่งครองเมืองเลย โรคก็ชิงแชมป์ เป็นนั้นว่าโรคเข้าที่ไหนตายที่นั่น แกเข้าที่ไหนจะน็อกเอาท์ที่นั่นถ้าเป็นนักมวย ชิงแชมป์ได้ตามสบาย ชอบใจคนไหนแกก็ยึดคนนั้นเอาไปตามชอบใจ กลางคืนหาคนเนี่ยเป็นว่าเวลากลางคืนเนี่ยขอหาคนเที่ยวกันตรีกันไม่ได้ หมามันหอนจูจูจูทั้งกลางวันกลางคืน พอตกกลางคืนแมวหอนเสียงนั่นก็เยือกเย็น เป็นว่าคนรู้จักบ้านรักบ้านกันเยอะ เป็นว่าในตำบลนั้นและตำบลใกล้เคียงเงียบสงัด หนุ่มสาวที่เคยหิวรัก ปกติตอนเย็นเมื่อยามว่างงานก็เดินไปหามาสู่กันตามปกติ แต่ว่าตอนที่เทวดาหิวาแกมาเนี่ย พ่อแชมป์หิวา พ่อแชมป์หิวาแกมานี่ไอ้คนนะ คนมันก็ตายมากเข้ามากเข้าทุกวันทุกวัน พระบอกว่าหนาวเหมือนกันเฮ้ยพระนี่กินผีนะ เจอที่ไหนเห็นคนตายบอกเอ้ยนาเข้าเบามาแล้วนี่คำว่านาเข้าเบา หมายความว่าสวดแค่อภิธรรม7 จบ นี่ก็มาติกาบาสกุลได้สตังค์ลงทุนไม่มาก ไม่เหมือนงานประจำบ้านที่ต้องสวดมนต์เย็นหลายๆบทสวดมนต์เช้าหลายๆบทนั่นเขาเรียกนาเข้าหนัก แต่ผีตายนี่พระเขาเรียกนาเข้าเบา แต่ว่าพระเจอนาเข้าเบาเข้าวันวันละหลายๆรายการนี่พระก็ชักหนาวหนาวร้อนร้อน บางท่านบอกว่านั่งนึกว่า ไอ้ฉันเองนี่มันก็จะกลายเป็นนาเข้าเบาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ตอนนั้นไม่ได้ถามว่าพระตายมันเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้คนที่บวชพระนะพระจริงๆทำไมตาย เอาคุยกันต่อไปท่านบอกจะหาหนุ่มหาสาวที่หิวรักความจริงเขายังหิวรักกันอยู่นะ ที่จะเดินไปมาหาสู่กันนะไม่มีเงียบ อยู่บ้านก็สบาย คนที่เคยเที่ยวบอกว่ากลางคืนถ้าหมาไม่เหยียบรอยนอนไม่หลับ ที่ตอนนี้ไม่ต้องการให้หมาเหยียบรอยไอ้หมาเหยียบเนี่ยไม่กลัวกลัวผีจะเหยียบรอย ที่เห็นรอยแกตายมาไปแกคว้าขวาบก็ตามทางแล้วตายโหงไม่เป็นเรื่องเขาไม่ไปกัน เป็นนั้นว่ากลางคืนเงียบรู้สึกเยือกเย็นยังไงชอบกล สุนัขก็หอนตั้งแต่ตอนค่ำตลอดแจ้ง คนในบ้านที่ใกล้ๆเคียงต่างคนต่างก็เกรงกลัวความตายกัน ตอนนั้นพระก็ชักจะมีราคาขึ้น อ๋อมีรายได้มาก ที่ว่านี้ก็เพราะว่าไม่ใช่พระสงฆ์หรอกนะ เพราะตอนนั้นพระชักจะมีราคา แต่ตามหนังสือบอกว่าที่ว่าพระมีราคาเนี่ยความจริงไม่ใช่พระสงฆ์ เป็นพระพุทธต่างหากเป็นพระพุทธเจ้านะที่มีราคามาก เพราะอะไร ไม่มีใครไปหาซื้อแต่ถ้าว่ามีคนสนใจบูชากันมาก นี่แหละเขาบอกว่าไอ้คนจะตายมันจึงนึกถึงพระ แต่ดีไม่ดีพระบอกว่าพุทโธพุทโธเขามันด่าส่ง ได้ว่าทุกคนมองเห็นความตายใกล้ปลายจมูกเข้ามาทุกทีไอ้ความตายนี่ความจริงมันอยู่ที่ปลายจมูก แขนขาดขาขาดคอขาด ตัวขาด ถ้าจมูกยังให้ใจอยู่มันยังไม่ตาย มันจะตายจริงๆอยู่ที่จมูกเป็นอันว่าทุกบ้านพากันบูชาพระ อย่างนี้เขาเรียกว่าบูชาพระกันตายนะ การที่บูชาพระนั้นไม่ใช่เคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะ ที่บูชาจริงๆเนี่ยเขามีศรัทธาเลื่อมใสหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ว่าตามที่ได้ยินเสียงบางคนบ่นเวลาบูชาออกเสียงดังๆนะ เวลาบูชาพระว่ากันดังๆนะโมตัสสะภะคะวะโตว่ากัน เสียงดังเอาเสียงขับผี แกออกเสียงดังๆว่าเจ้าพระคุณ กรุณาปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายนี้ให้ออกไปจากบ้านให้พ้นจากเมืองนั่นแน่ ใช้พระพุทธเจ้าใช้พระธรรมใช้พระสงฆ์ให้ขับโรค นี่อย่างนี้เขาไม่เรียกบูชา บูชาเขาเรายอมรับนับถืออย่างนี้เขาเรียกว่าใช้พระเอาพระเป็นทาส แล้วแกก็ออกชื่อคนในบ้านประกาศว่าคนในบ้านนะ ชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนี้ยายหมาตามหมูตามแมวแล้วก็ว่าเจ็บ ว่าคนในบ้านมีชื่อนี้บ้างมีจำนวนเท่านี้ลงท้ายว่า แล้วก็ลงท้ายว่าขอพระได้โปรดป้องกัน อย่าให้คนนี้ชื่อนี้ต้องตายเพราะโรคนี้เลย เป็นว่าที่จุดธูปนั้นก็ไม่ใช่บูชาพระ ตามสีว่างั้นนะ ที่จุดธูปจุดเทียนไม่ใช่บูชาไม่ใช่บูชาความดีของพระ เป็นการจุดธูปจุดเทียนเรียกพระพุทธเจ้ามาใช้ ให้เป็นยามป้องกันโรค หรือใช้ให้พระพุทธเจ้าไปขับโรค ยามปกตินี่แกก็ไม่บูชานะ แต่เรื่องของคนที่จะเห็นแก่คนอื่นดีตอนที่ตนมีทุกข์อันนี้จริงๆนะ เวลาที่เขาไม่มีสตังค์มากู้มายืมสตังค์แล้วแม้ยกย่องสรรเสริญนะ เทิดทูนพระเจ้าพระคุณดีอย่างนั้นดีงี้ทูลหัวทูลเกล้า พอได้สตังค์ไปแล้วเวลาไปทวงสตังค์ดีไม่ดีก็ด่าเลยนะ นี่นิสัยของคนส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้ไอ้คนนี้มันแปลว่ายุ่ง เราคุยกันต่อไปว่าเรื่องของคนที่เห็นคนอื่นดีก็ตอนที่ตนมีทุกข์ พอมีสุขเข้าก็มักจะลืมกันนี่มันเป็นเรื่องจริงๆนี่ว่ากันถึงคนเลวนะตามหนังสือว่าอย่างนั้น ไอ้คนเลวมีความรู้สึกอย่างนี้มีแต่ความอกตัญญูไม่รู้คุณคน สันดานคนเลวสันดานนักบวชเลวมันก็เลวเหมือนกันไอ้นักบวชมันก็มาจากคน บวชแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเรื่องพระธรรมวินัยที่จะปฏิบัติ แล้วลืมหมด ได้ความเห็นเลวๆของตัวเข้ามาผสมที่ท่านเรียกว่าเดรัจฉี เดรัจฉีปลอมเข้ามาบวชสร้างความเลวทรามในพระพุทธศาสนาเวลานี้มีเยอะ ญาติโยมผู้รับฟังจำไว้ด้วยนะว่าเวลานี้เดรัจฉีมีเยอะเข้ามาทำลายพระศาสนาในลีลาต่างๆมีทั้งพระมีทั้งฆราวาส แสดงตนเป็นนักบุญชัดแต่ระวังให้ดีนะ ว่างๆเขี้ยวจะออก เป็นนักคุยกันต่อไปว่าอ้าวมันลืมไปแล้วพูดไปถึงไหนนะ ท่านบอกว่าพอมีความสุขเข้าก็ต่างคนต่างลืมกัน นี่พูดว่าพูดถึงคนเลว ไอ้คนอกตัญญูไม่รู้จักคนคนตามหนังสือนะ ส่วนคนที่ดีนั้นเขาจะต้องมีพรหมวิหารสี่เป็นปกติ พรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งมีอารมณ์รักซึ่งกันและกันไม่เกลียดกัน สองสงสารซึ่งกันและกันหวังในการสงเคราะห์ให้มีสุข สามไม่อิจฉาริษยาเขาเห็นเขาได้ดีพลอยมีความยินดีด้วย แล้วก็ปฏิบัติความดีตาม สี่อุเบกขาความวางเฉยถ้าเหตุการณ์ใดๆมันเกิดขึ้นเป็นเหตุเกินวิสัยที่เราจะสามารถแก้ไขได้ ก็ทำใจเป็นปกติถือว่าเรื่องนี้เป็นธรรมดาของการเกิดต้องประสบอย่างนี้ นั่นหมายถึงโลกธรรม8รายการคือลาภเกิดขึ้นเอาก็ตามใจลาภเกิดขึ้นถือว่าธรรมดาเราหามันก็มี พอลาภหมดไปใจก็เฉยๆอุเบกขา เพราะว่าเราใช้มันจึงหมด ยศเกิดขึ้นก็ถือว่าอายศมันมาได้ด้วยแรงงานของแรงความคิดของความดี ยศเขาถอดไปก็เฉยๆเขาให้เราได้เขาก็ถอดไป ความสุขเกิดขึ้นก็ไม่ดีใจเกินไปความทุกข์เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา มันต้องทุกข์แบบนี้ถ้าคนเขานินทาเราก็เฉยเขาสรรเสริญแล้วก็ไม่ดีใจ เพราะอะไรเพราะว่าเราทรงพรหมญาณสี่มีอุเบกขาเป็นอารมณ์นี่คนดีเขาตั้งตนอยู่แบบนี้นะ ไม่เป็นตั้งหน้าตั้งตาทำลายความดีของพวกคนอื่นอย่างพวกเดรัจฉี ไม่ว่าส่วนที่คนดีนั้นมีพรหมวิหารสี่เป็นปกติคนประเภทนี้ เป็นพ่อคนแม่คนทั้งโลก คนที่มีพรหมวิหารสี่เนี่ยแกทำตนเหมือนกับพ่อคนแม่คนทั้งโลก เพราะว่าแกรักคนทั้งโลก แกสงสารคนทั้งโลก ไม่ช้าใครเพราะยินดีกับคนที่มีความดีทั้งโลก และก็แต่เหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นแกก็วางเฉยได้กับคนทั้งโลก หมายความว่าแต่คนทรงพระวิหารสี่ถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่คนทั้งโลกเพราะมีความดี ในหนังสือกล่าวว่าคนประเภทนี้หาได้ยากมากเวลานี้ถึงพวกทรงผ้ากาสาวพัสก็ไม่ค่อยจะใช้กันเหมือนกัน ที่ใช้ก็มีที่ไม่ใช้ก็มีฮะ อย่าไปเอาซะทุกองค์นะที่ท่านดีก็มีเยอะที่ชั่วก็มีมาก เป็นนั้นว่าจะบอกเวลานี้มันหายากมีน้อยคนนะ แต่ว่าสำหรับไอ้คนอกตัญญูไม่รู้คุณคนเนี่ย แม้กอบโกยเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่ได้มองเห็นความดีที่คนดีคนอื่นเขาทำกัน เวลานี้ไม่จะคุยฟัง เขาพยายามมาค้นคว้าเรื่องพระพุทธศาสนากันในด้านการปฏิบัติ ค้นคว้าเรื่องมโนมยิทธิ คือด้านทิพยคุยาน เวลานี้หลายสิบสำนักพระก็มีฆราวาสก็มีที่ท่านมีความดีถึงอันดับ ที่ท่านบวชเข้ามาแล้วท่านเคารพพระพุทธศาสนาจริงๆต่างคนต่างคว้าต่างหาต่างทำกันจนกระทั่งค้นพบ จุดที่ปฏิบัติในถึงเทวดาสวรรค์นรกทุกอย่างรู้ได้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเทวดามีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงอะไรมีจริงท่านพบกันหมด แต่ว่าเจ้าคนเลว กลับไปประนามคนที่เขาค้นพบว่านั่นมันเป็นโรคอุปาทาน นั่นมันเป็นโอภาสปะโถเอ้ยพูดมาได้ คำว่าโอภาสนี่มันเลวจริงๆไม่มีมันสมองซะเลย ไอ้คำอุปาทานก็เหมือนกันมันเลวชัดๆอุปาทานนี่ก็ไปยึดมั่นถือมั่นอารมณ์มันทรงตัว คิดว่านี่ต้องเป็นอย่างนี้นั่นต้องเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งที่เขาประสบกันมันไม่ใช่ของที่เคยเห็นมาก่อน มันถ้าเป็นคนดีจริงๆนะ หลักสูตรของพุทธศาสนาเนี่ยมีสี่อย่าง คือสุขวิปัสสโกปฏิบัติไปแล้วมืดมืดมัวมัว ไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนรก เตวิโชเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกลึกชาติได้ ชละพิญโย มีฤทธิ์มีเดชรู้ได้ดีทุกอย่างอย่างวิชาสาม ปฏิสัมพิทัปโตมีความรู้คลุมวิชาสามและปัญญาหกทั้งหมดแล้วก็มีความฉลาดกว่า หลักสูตรแบบนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ตั้งแต่เริ่มเรียนนักธรรมโทก็รู้แล้ว พอถึงนักธรรมเอกเขามีหลักสูตรวิสุทธิมรรคก็ต้องรู้ ถ้าเป็นปริญญา8ประโยคก็จะต้อง แปลวิสุทธิมรรคต้องรู้ละเอียดมากขึ้น แต่ถึงประโยค9ก็เรียนอภิธรรมเข้าใจธรรมะมากขึ้น แล้วก็ทำไมไม่ใช้ปัญญาปฏิปทาค้นฟ้าให้มันพบล่ะ มันนั่งว่าคนนั้นว่าคนนี้เขามันจะดีหรือน้องชาย เป็นว่าอย่าแบกโง่มาอดจากบ้านในเวลานี้เด็กๆเขาก็ทำได้ขายขี้หน้าเด็กมัน แล้วก็เป็นฆราวาสด้วยนี่ช่วยเตือนนะไม่ได้ว่าอะไรนะ เป็นนั้นว่าไอ้คนอกตัญญูไม่รู้คุณคนนะตามหนังสือนะ ด้วยคนที่มีพรหมวิหารสี่เป็นคนที่มีบารมีสูง คำว่าบารมีนี่ก็คือกำลังใจ ฉะนั้นท่านจึงประสงค์พระนิพพานในชาตินี้ก็มีหวังที่ไปได้ไม่ยาก แต่คนที่มีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนจริงๆและมันตัดกิเลสได้ชัด ตัดกิเลสได้ทุกประเภทศีลก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวตัดกิเลสก็ได้ง่าย ฉะนั้นคนที่มีพรหมวิหารสี่จริงๆแล้วก็จะไปนิพพานมันก็เป็นของไม่ยาก วิธีที่จะไปไม่ยากจะทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัท มองดูเวลาเส้นตรง30 นาทีพอดี เป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอระงับไว้แต่เพียงเท่านี้ขอลาก่อน ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี